โอ้อโมันทนี่ความงามนั่งละแต่ทั้งนอกม่เห็นยามันดอกก็เป็น่ดอกเพราะว่ามันอยู่ในไม่มันสีบิดเนาะเวลามันตากแดดตากอย่างเนี้ยมันบิด หลังกินจากกินข่าวกินน้ำแล้วมาพ่อกันคือเก้าเี่นนองเลยอีทางเลือกซาวก็ได้ขอถามคุณฮุสซี่ตอนนี้ฮูสซึกเกงไดเห็นสร้างมาท่าสีไปเอาไม้กอนเด้อเี่จังไรโดยตึกเองมีใจใจแหงบ่ใจแห้งใจเผือแต่งัใจแห้งจะเหือแต่ตอนนี้เพิ่งกำลังคาซีโย ป้าแต่งามบ่มีแต่เมื่อทาแล้วนี่ไปดูคนไปอยากเบิ่งยิ่งกว่าสิงห้องงามบ่โูทั้งสางเพิ่นก็ไดลยว้าขนาดท่านี้ยังงามเลยพาเบิ่งเม้ท่าฉันนี่ก็งามเลยเอาเองห้องก้าวได้ไหมที่กบก้าวว้าบบงามกว่าเหุ้ผอสร้างเมื่อทาเฮือนลาลุ่นที่เบิ่งข้างนให้งามยังบ่ทันได้ลงอะไรเนาะมนบฮะยังบ่ทันได้ทาอันนี้ยังเพิ่นทากต่ห้องพื้นไปซื้อ ท่านได้ลงของจริงนี่นี่อันนี้ของขอันนี้ของจริงแต่น,นี่นะเอีคือทา้งใาย,ยอดบุห้องพืชแล้วท่าลิ่นอันนี้ป้าพิลาเข้าไปเบิกยื่ทั้งพุทธในอืเบิงทั้ทงในกันตอนนี้ท่าลิ่นตอนนี้ยังว่าท่านลงของจริงคนนะไปะเปลี่นไปแล้วอเอาชิขึ้นทางลัดเลยว่าน่ะฮนะบ่มันเดกโอ้ป้าป้าผู้ยังทำผู้ <laughs> กินให้เบิ่งกันอู้ตัวเดี๋ยวละตัวอันนี้ว้าวโอ้งามแฮโอ้จําได้อนี้ว้าวจับได้บ่ฮะจับไงามๆครับงับเข้าดว้ายังบ่แยังอย่าพปิดมันลูกเพิ่นยังบ่ทันแเดี๋ยวจังให้พ่อสร้างย้ายให้ได้เลยสิบอกเอาเด้อตัวใดเจ้าเฮ็ดบ่ได้ได้พ่อสร้างเด้อ อันนี้เพิ่อนกระสิท่าบอ่ะเดี๋ยวเพิ่อนจัดการเองตอนนี้ยังบ่เทิงลูกี่ตอนนี้เพิ่อนกำลังฟ้านี่เพิ่อนลงสีห้องพื้นตอนนี้บังบิ่งฮะทางะารยอดอะไรเยอะๆวะฮะใครได้บอโอ้เบังบังบังบ่งมาเบิ่งทักทีกันอ๋อเพิ่อนยังลงของปลอมอยู่ตอน อ então, air, ่ะอาดเอาแหละแต่เน่งท oh, ่าลินลินท่านนะขนาดท่าลินยังขาวจ้วะเลยมียังเสือแพทเจ้าออกมาคนนู้นหมันแล้วแกลวดแกเลียดเจ้าวงดู้นออกมาแล่วตอนไหนนะว่าเอาไมจับหลอดันไมโดนอ่าแล้วก็ต่อปูแนวหนึ่งแคบได้ไกากาทางได้หรอกมาปิดเด้อมาปิดไว้ก็สูดออกได้สูดกับปิดไว้น้ำ ทาแล้วคนจะลงห้องเพิ่มโอ้ขาวชั่วแอะนี่โอ้ทำเจ้าว่าหอมมอยรถขึ้นหอมวะเจ้าวะใช่ฮะงั้นมาปิดผ้าก่อปิดตัวนี้ละมันใส่ไรยากนะแล้วซีให้มหมีกเนี่ยเด้อนี่ตัวนี้ ซีเนี่ยไหนๆล็อกเนี่ยกลางคืนไหนรถแม่นี่นี่ล็อกเนี่ยนี่น้องคนล็อกบ่ได้แบบว่าฮู้มันยังไม่แบบแบบแม่แม่แม่ไหนซีใหายเงี้ยล็อกบ่ได้เป็นอยู่กับเพื่อนนะมันเหี่ยวเนาะมันเหี่ยวไม่แม่ไมันน่จะลองเไม่แล้วซีให้ยใหม่เด้อ

นี่เบิ่งเบ่งอะจับมัน้นี่ดูนี่ซีซดตัวนี้นี่เพราะว่ามันตัวนี่ฮาต้องมันบอกคือตัอตอวเพือ่อนน้องมวยนี่ีใบบัตร้างพนธาแล้วมันก็อยู่ดอกนี่มาอ่าเด็กเยอะนี่เรียนทั้งบุรีบอ๊ฮะสีเทาบอ๊อฟเมนทั้งในสีขาวทั้งนอกสีเทา อืมอ่าไปไหนเดินด้ยน <board> ี่ทาสีแล้วมันกับมุ้ยไปเลยอ่าตอนนี้ฮ้ยังบ่ท่านทาสีอเยบร้อยอ่าจักไปย้ําแบบนี้งามบ่เามมีแต่ตัวนี้เลย เดี๋ยวเพิ่นกินยังสีงดำดีป๊อักเลยดโนนลิโอเมื่อตอนนี้ความงามนึ่งละตัวนี้น้องใส่ก่อนใส่ไ,ไลใ่ใส่กเกจิมาได้เลยแล้วจะให้พอสร้างเพิน่นนั่นให้โอ้แต่มันน้อยบ่อันนี้นะตัวนั้นมันสิใหญ่ใหญ่ในนึงตัวนั้น,นตัวนี้น้อยใครซื้อเมย์ซื้อม,มาตัวนั้นเมย์ซื้อตัวนี้ใครซื้อตัวนี้ลูกเมย์บ่ลูกซื้อกัน เพราะว่าอันนี้นะนี่นี่ต้องต้องง่ญ่ตัวนี้มันนี้ไอ้เพิ่์ธันนี่มันใ่ายเดียวคันนี้ง่ญ่ตัวนี้มันนี่เพราะว่าเวลาของเขาก็ต้องล็อกอันนี่แล้วเขาล็อกแล้วมันอันนี้มันฉีมันมันฉีคือกับอันประตูมองเกี่ยมตัวนี้มันเป็นนด้ประตูมังเกี่เมอ๋แต่แบบเขาอ่านแล้วมันง่ายคิดนหมี่ง่ายอ๋อคนข้อสก็เห็นไหมเหมือนเนยาเพราะว่าประตูมันจมหน่องน ยามันดอกก็เป็นนงมาส่องทั้งง่าเห็นแต่ทั้งนอกไม่เห็นยามันดอกก็เป็นดอกาะว่ามันอยู่ไหนไม่มันสีบิดเนาะเวลามันตักแดดตากอย่างไดีวมันบิดมันเหี่ยวเครื่องคลองเอาไว้มันเป็นระเบียบกะแลงกับนอนห้องนี้ก่อนนอนห้องนี้เจ้าสีมันนำมาปูว่าจ้ะนี่พะว่าพ่นยังสีลงสีนั่นเด้อ๋อเออ่นลงสีนั่นจะนอนพุนหรือว่าเจ้าีิคนไปคนมากก็แล้วแต่เจ้านอนอยู่เหมือนกันเล เจ้าอย่ากมานอนพี่กะบะเล่งเจ้กเอาสารมาปูเจ้าก็นอนส่วนให้่เขาหวังนอนห้องนี้เนี่ยสิแหละเนี่ยดูดีใจได้ละเลยโดยมันเป็นว่าได้เฮือนงามเลยฮ่ามีคุณไปบุหงบ่เนี่ยุ่งแล้ะเพิ่นเธอคักคักคักอืมกดท่าสีห้องพื้นเนา เนี่ยบริติดมือหน่อยนะคือเจ้านี่แดละงามไปแต่เขาทาซีแบบบ่มีแมงไหมจับมันบ่บ่มีแมงไหมจับอันมันก็มีแน่แหละเนาะบ่มีไหลมันคิวเบิงเบานี่เราเห็นอื

ตกีวเสียวเอาสีไข่ก็ได้เอาสีขาวดีก่าเีวคิดว่าเสีเอาสีไข่ก็ก็ได้เอาสีขาวก็ง่ายเปลือกเปลือกมัได้ง่อนแม่ือเพื่อนข่อยเราวปยอดลูกข่อยอไม่อดเลยอดเลยม่ี่แม่เรอะเยเนะัเอเหือนเรียนไปขีเลยวนะไม่หอยลายเปนแบบน้ในางวอนติดกระโลกมาจังซาสี บ่ทาสีแล้วจังได้ติดเนาะไว้เงี้เออคนทาสีจะน้องมวยกับทาสีแล้วคนจังได้ติดกันโลมันหย่อยมันน่องมวยเพื่อนได้เซ็ตกันโลอีกดีแล้วที่ว่ามีสีมาพร้อมนี่คัดอีเธอได้งบชั้นแล้วไปติดกันโลถากับเพื่อนชีได้สีกับเอ้จังงมไหนและเพื่อนแขว่นเน๊ตติดกับเพื่อนแล้วจังทาสีได้แต่เอ๋อโม่ได บะแบบว่าท้าแล้วคกะเจ้าของเพื่อน่ากับไปเช็ดน้ำสิมันกระโดอยู่อ่านะตามสบายเลยคนจิ้มได้เออกินได้กินมันด้วยงวจืดด้วยงวย้านจืดได้เขาทำกินหหลายเขากินหลายกว่าหลายแล้วแต่กันใหญ่แล้วก็สูงอีหล่ะอันไอ้สมพักเรามาใส่ตู้เย็นสรุปมันสมแหละเออไว้กินแซ่บอยู่ได้มันสม แม่นมันเป็นแล้วใช้สายพักบัวนะั่นเจ้าน่ะจะซื้อมากว่าถักกระลำเิ่นบ่ได้ขายเพิ่นขายแต่ผักกาดผักกาดเทานี่ถักกระลำเขาต้องคั้นสม้มใส่ใช้สายพักบัวจว้าวานะั่นข้างบัวนะอืมขา,ขายแล้วขายแล้วโอ้ได้เท่าไรขายผักบานมันเหลืองมากเลยนะแม่ ทุกคนลูกเสีออกไปเอาอะไรเมื okay. yeah. ่อวานนี่ก็เลยว่าอันนั้นอันมันอันนั้นเนอเออญาติเราก็นแค่นี้โดยเดี๋ยวเพอนยังฉีดล้าอีกเยอะ่ะออกมาก่อนมันอ่ำสิเดี๋ยวเหาสิโอ้เดี๋ยวคักค่ะค่ะคัะไปแบบนี้งาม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 อึ๊บอ่าเออ นางเร่งวันนี่อืม,ออมวันหนักมาตั้งพี่เออมีซีแหละเพื่อนมาวันนี้สางเพื่อนก็มาเริ่มลงมือตื่นมากเมื่อเศร้าคือเมียบ,บอกแหละซื้อน้ำกรนมาใส่กระติกไว้อืมเพราะว่าตื่นเช้อน้ำเฮาหายใส่ๆแตมันเย็นซ้าน้ำกรนห้าพัน

่ะยังเงเบิร์นี้ปะอุ้มขึ้นมาเป็นเนเอาเจ้าขืนทั้งนั้นได้แล้วโอ้โหทานยนสะพดนี่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮือนสะพดเนาะเรียบร้อยเฮ้ยยังยังโอ้ยังบานเนาะท่านได้มาบ่บานอืม

แมนไก่ส si si e ีเบิดเด้อไก่สีเบิดเดือนแหละสียังก็ผื่นเอิญอันนี้สีน้ำตาลบอกลางอันนี้สีน้อำตาลบอกังไดฮะกับบักอ่านมันบอปากน้ำสี่อาบเห็นเห็นยุอ่สีเงมไหทียังโอเอ่า แต่บหูว่าสีของใหม่ยังะอะนะมันมมที่นี่หรอที่ใม่อือทนางเตอก็มีสีไม่ซักทองเอนาะนนเะนะาะแต่อันนี้นอออันนี้บ่หูว่อย่งหาบ่พหูแต่กับทิพทนนาน,นกันนี้ก็ไม่ซักทองกันเลยตก้อนี้ดกอดดกสีเป็นสีไทยนัอนี้ีเหนียนยูดได้พวกกนนั้น สามซีดีอ่างหลอกเลยนะก็ธรรมดาแล้วเนาะตากแดดเป็นสีงามปีเนียนคันอยากได้งามกะบอกว่มันสูสีน้ำมันมันธรรมดาบ่ไดเลยเนอะนะอืมอันนี้นะมันเหลือมันงามไปสิอ่ะสีอันนี้ค่ะพี่แพงกับแพงอืออันเดียวกันบอกกับใม่สักทองใส่เนาะม่สักทองนี่สีราคาแพงกว่านี่ได้อันเดียวกันบอก ใช่หมดใหม่ยังเลยยอมใหม่วัวไปก็คือเออห้าวกะเอากาเดียวก็เพื่อนน้องมวยเลยจังมันยังดิไปหนอจางไปไหนมันกับที่ใครก็สลักคนนึงก็ที่ใช้คนนึงใชล้วมันกับสีทินอยู่ดอกมันกับของไทยเนาะราคาเพื่อนนี่ก็รวมทั้งสุดถุงเพ่นสุดละพันเนี่ย แมนทินเนอร์นะแมนทั้งสุดเทินเนอร์เพื่อนายสุดละพันสองสุดไปสองพันเเย็นเีน้ำมันธรรมดาหนาช้างลอก่าบาทโอ้หันสีน้ำมันธรรมดาเนาะแต่พลาธาเหลื่อมมันซึ่งแมนเดี๋ยพลาธาจะไปสีน้ำมันโลดนะงงงงเลยนะมันบอกลายไม้อันนี้มันว่ามันออกลายไม้ส่นีมเนต่ก็งามอยู่ได้เวลาไม่แต่ถ้าไม้มีลายที่งามเ มันเสียบชีเป็นลายให้เราเต้มันเหมืนคือล,ลายหรือลายลายลายเป็นอันว <ๆ S 2> ึางอนนันบุลลึกไปอันนี้แกตั้งสร้างคนเกิดที่นั่นเยอะเพราะว่าขอบประตูนี่เพิ่นสีใส้สีน้ำมันสีขาวใหญ่เพิ่นมาจากไหนมันมีตัดแน่ผันมาเนี่ยมันมตัดมันงามละว่ะเ <c ười> ออเพิ่นเห็นเพื่อนเ <c ười> พิ่นมาหิ่มเลยเพิ่นมีเพื่อนใหม่เลย อันนี้ไม่อีละฮะอย่าน้อวันตาตวผูทานแล้วเอาบวบหูเลยกันจ้าพ่อโลกยังน้อเวะยังน้อมาสรงเอาพักขยังก็ได้สบายดีเลยโอ้ลูกสาวบ่อันนี้เอาแมเอาแ่เอาเอาบวีละเพื่อนใหม่เลยนี่ เอ้ลูกสาวเอ้ยฮะไม่ยังอีลูกเอเราย่างไว้กินจอยากได้ก็เอาลูกเอาปลาขอบใจแล้วได้ดำหน้าหนักเอ้ยดำบเลอเดียวเนอะเข้าหนหาคนเนี้ยเดียวไข่แตกเอาเลือดตายเอย่างนั้นเข้าไปเราบอพ่อเจ้าลูกสาวคนกระปูกกรออกไม่แม่บุ้ยเอาตัวเองจะเป็นรอดได้เลยเไม่มาเข้าไปย่างสิเข่าไปอยุ่นพุ่นอยู่งหักมัอนี่ย่างเข่าผมมันคำเจ้าสิเข่ามา ก็ได้บเผาได้เหมือยามื่ออื่นเนี่ยอื่นอะย่าเี้ยเปเผไปก็จะมุดไปสั่เาที่บ้านก็จะโอ้แล้วเจ้าสิมาพี่อยากปด้เยอแ่เขาไปเผาวัดอันนีงจะปีถูกสาวยิปีิไปซะเอาตอนน้ลูกเด้อขอบใจลายเด้อดนมโมละ ออโอ้ปะปะเยทำงองางามเลยนะเอ้ผเด็ดปะผุดน้อาของมาฝากคนมาแต่วัดเอาด็บุญเด้เยาจะกินเราบอกเอาตัวใดียาบอกเขาานังสิจับผักขยงงวได้ี้วด้เราชิมาแกงด้วยไหมผักขยงเราติดตามต้องโอ้ยตามักต้อปลาปลามาแต่วัดเจคน ถอดจะป้อมสี่โอ้โหักอะไรเดียอมแล้วข้าเทียเดียวยังเหลื่อมนะข้าเทียเดียวกันยังเหลื่อมโอ้งามงามรักแล้วเจมาเหตุอย่าได้พอดีพองามได้แล้วเทียเดียวหนักบนจืดคือจืดเี่ถ้าอีกหกสองบอกแล้วเพิ่นยังฉีรำอยู่จะเล็รียกยังไงหกสอง ว้าหมดเลเข็มกวกนี้ส่งามตูวนี้เอกดิพอดีได้ตัดกับสีเทาแก็ขอบสีขาวโอ้หงามเลยบอกไปนี่ก็ได้สีโอเป็นตินหรอใส่กับคนหรอคนแบบสีโอเลียงเพื่อนต้งสีโอตินสีกาแฟสีกาแฟเย็นดิ อันนี้<อ>ไม่กะซีกาแฟ,ฟบ่เออไม่กะซีนี่เด้มันได้เข้ากันแหละเข้ากันไม่กะซีเพื่อนไผกกมีบ่ได้เด้ตัวนี้สีบอคือหมู<อ>ต่างหมูเด้อสิละเอาแต่ละหลังมันก็บ่คือกันแล้วเนาะอ้าวเธอมานั่งดิพี่ก่อนเถอะกันจบคลิปก่อนบัดนี้ให้สร้างเพิ่นโอ้เล็กแต่ปูยังได้อีละ่ะอันนี้อืมอ่าสาคลิปนี้ก็สิขอจบซีน่นี้ซะก่อนน้องนู่นอีล่ะ ก็ไปนี่คลิปหน้าเนาะเราคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยทางสาร้างไปอีละไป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 ไข่ไร้ทางในได้ลูกดเด้อคะสบายดีป้าลุงก่อนโดยสวัสดิสางเพิร์ลซีพิดเพิร์ลซีค่าตัวนี้ <c oughs> ขยันมินกระปิดดังว่ายวัดทีไปลูกไปไข่ป้องนี่ป้องนี่แม่นแม่นไปไข่ป้องนี่ไข่ไดเลย เอาเจ้า,จาก็เอาเข่าไว้ในไปแล้วนี่ไปใครนี่คนดี่ท่าเรียบไปเลยนี่อืออ่าจะเลี้ยงน้ำมัน,น,น,นเนี<า>่ยไข่มาฮะแล้วก็เรี่ยว่ใหมันเหม็นดิท่ามันจิงง่ายๆอย่างไรอืมตัวสีตัวนี้มันเหนียวเนาะีตัวนี้เหม็นเพราะเอาไฟบุถือก็เจ็บหัวเจ็บหางเขาได้ เป็นบ่าลูกเข้าไปทํางานอยู่ไทยไปท่าสีเข่าทรงมองบอนมานัหนําได้ลูกไหมวะฮะเอาอยาบได้ลูกเออเ้บได้เออบัท่านได้ไข่ได้ไดได้ไข่ยัเอ,ะ,อะนั่นี่เอืมอ่านึ่ิไปใช้ไข่บ,ใใบัได้อื พี่น้องเนาะพี่ทางซางเป็นกาลัคตดท่าอันนี้แหละพอพอกันใด้คิดหนักคิดนี่ไปก่อนพี่น้องเลยอ่อกันใด้คิดต่อไปสบายดี